สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะมิวจากช่อง P nine one one ก็จะมารีวิวตัวละครใหม่นะคะ น้องเอย่านะคะ ก็ต้องบอกว่าปกติแล้วมิวจะเป็นสาย support หรือไม่ก็ mage นะคะ แล้วก็รู้สึกแบบเบื่อตัวละครเดิมๆอ่ะแบบกิลเดอร์อะไรพวกเนี้ย หรือไม่ก็อิชาอะไรเงี้ย ก็เลยแบบหาตัวละครใหม่เล่นที่มันแบบเออหายเบื่อ แล้วก็เห็นตัวนี้คือตอนแรกอะเพื่อนเล่นเว้ย แล้วเรารู้สึกว่าตัวอะไรวะแบบทำไมมันดูกะโหลกกะลาดูบางดูแบบทำไมต้องเอาตัวนี้มาอะไรอย่างเงี้ย ดูไม่มีอะไรแต่พอแบบเราซื้อแล้วเราลองเล่นเองอะเออ เรารู้สึกว่า คือถ้าเล่นเป็นอะน้องนี่แบบโคตรโกงเลย <laughs> คือแบบว่า มันมีข้อดีและข้อเสียนะ แบบอย่างข้อเสียก็คือน้องอะจะแบบเนี่ยน่ารักบอบบาง ก็จะแบ๊วๆปล่อยเวทก็เนี่ยทีละตึกทีละตึกแบบเหมือนหยอดข้าวต้มแบบทีละหยดทีละหยดอย่างเงี้ย <laughs> มันก็แบบบูบูคนเดียวมันไม่ค่อยได้ไง แล้วก็สำหรับคนที่แบบชอบบูก็อาจจะไม่ชอบอะไรเงี้ย แต่ว่าข้อดีของน้องก็คือ มันเป็น support ที่แบบโคตรจะ support เลยอะแบบสมมุติว่าเพื่อนแบบว่าใกล้ตายอย่างเงี้ย แล้วเราไปเกาะใช่ไหม เราปล่อย ulti ปุ๊บ พร้อมเพื่อนปั๊บ แล้วแบบว่ากดป้องกันอีก กดล้างสถานะ กดโล่อะไรเงี้ย คือมันเพื่อนพลิกชนะได้เลยอะคือแล้วอีกอย่างหนึ่งคือเวลาเล่นอะเพื่อนจะตายก่อนเว้ยที่เราเกาะแล้วเราถึงจะเลือดจะลดที่หลัง แล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งเลยนะ ก็คือแบบสมมติเราโดนซุ่มโจมตีใช่ไหม แล้วแบบเราใกล้ตายอะหลุดเราเราหลุดออกจากเพื่อนอย่างเงี้ย มันจะมีเวลาฟรีตัวเองเว้ยแบบว่า ยิงไม่เข้าอ่ะ แบบว่าให้เราแบบมีเวลาหนีมันก็เป็นเทคนิคที่เขาเสริมมา เพราะว่าน้องตัวบางมาก คือถ้าหลุดจากเพื่อนแล้วลมอยู่ก็คือตายเลยอะไม่ต้องคิดมาก <laughs> คือตายแน่ๆสำหรับเทคนิคการเล่นนะ คือตอนแรกเราก็เล่นไม่เป็นอะเราก็เราก็แบบว่า ก็ลองไปเล่นแบบที่ไม่ใช่แรงก่อน มันก็สำหรับมิวนะเทคนิคก็คือ ต่อให้เราอ่ะจะบอกเพื่อนว่าโจมตีเข้าไปแบบเวลาที่เราแบบกดอันตินะ มันก็แบบมันไม่ได้เว้ย เพราะว่าบางทีเขาก็ไม่พร้อมอะไรอย่างเงี้ย พลังเขาอาจจะไม่พร้อมอะไรแล้วต่างๆนานา ที่มิวจะทำก็คือเวลาที่เพื่อนแบบตะลุมบอลอะคือถ้าเขาตะลุมบอลแสดงว่าเขาพร้อมจะสู้แล้วใช่ไหม นั่นแหละ คือมิวจะไปเกาะต่อให้เพื่อนเลือดน้อยก็ตาม คือมันจะช่วยให้เพื่อนแบบ พลิก พลิกสถานการณ์มาชนะได้เลยอะ เพราะว่ามันมีกดป้องกัน มีกดโล่ มีกดอะไรอย่างที่บอกอะ คือแบบ ไม่ต้องกลัวว่าจะตายอะ <chuckles> เพราะเพื่อนจะตายก่อน แล้วก็เทคนิคที่สองก็คือแบบ เนื่องด้วยตัวเนี้ยเวลาที่เราเกาะอะ มันจะแบบว่าช่วยเพื่อนเคลียร์ creep หรือป่าไม่ได้นะ เราก็ต้อง พอถึ พอมันหมดแบบ มันหมดแบบพลังอะ เราก็ต้องออกมาแล้วก็เนี่ยช่วยเพื่อนเคลียร์ creep เคลียร์อะไรไปอะ เพราะว่าก็เก็บเงินด้วย จะได้แรงๆ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะ เราสามารถสู้กับแทงได้เลยอะ ถ้าเราแบบจังหวะเราต้องได้อะ ต้องค่อยๆฝึกนะแบบ สำหรับใครที่แบบว่าหาอะไรใหม่ๆทำอะ ซื้อเลยสนุกมาก แล้วคือแบบว่าถ้าจะเล่นให้ดีอะก็ ไม่ใช่ว่าทิ้งเพื่อนแล้วก็ไปเกาะเดินอยู่นั่นแหละ คือมันต้องลงมาช่วยเพื่อนด้วยนะ แล้วก็ดูโซนดูเลนอะไรเงี้ย คือถ้ามีการตะลุมบอลต้องตาไวก็แบบวิ่งเข้าไปเกาะ คือ คือแบบว่า โอ้โห ชนะใสๆอะ บางเกมมิวเล่นนะ support ไปแบบ ยี่สิบสี่ อย่างเงี้ยแบบ คือมันซัพ support แบบแหลกลานมาก แล้วข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือเวลาที่เราแบบเพื่อนจะล้วงเข้าไปในป้อมใช่ไหม เรากดป้องกันอย่างเงี้ย เออ มันก็จะช่วยให้เพื่อนอึดขึ้นอะ ยิ่งถ้าเราแบบว่าไปเกาะแทงนะ ตอนที่แบบว่าใกล้จะถึงป้อมใหญ่แล้วอะ คือไม่ต้องกลับไปฟื้นฟูเลยอะ คือแบบว่าเล่นอยู่อย่างนั้นอะ ป้องกันควบคุม กดล้างสถานะ แล้วเพื่อนก็แบบว่ากดฮิวตัวเอง เราก็กดฮิว คือแบบว่ามันหนามากอะ <chuckles> อีกอย่างหนึ่งคือเวลาเราเล่นกับเพื่อนแล้วแบบว่าเราเกาะอย่างเงี้ย แล้วเพื่อนเลือดน้อยใช่ไหม บางทีมิวก็จะแบบโดดออกมานะ แบบว่าแล้วก็บอกเพื่อนกลับฐานก่อนอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเป็นการเตือนเขาบางทีเขาคิดว่าเราอะไม่รู้ไง คิดว่าเราเกาะแล้วอึด ก็เลยแบบไม่ยอมกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเป็นเทคนิคเล็กๆนะที่แบบว่าเออแนะนำ ก็คือเล่นตัวเนี้ยก็อย่าห้าวเลยอะ <chuckles> คือ คือถ้าอยู่คนเดียวแบบจะเดินเพ่นพ่านเลยอะ เหมือน <chuckles> เหมือนหนูน้อยหมวกแดงจะโดนหมาป่าขย้ำ อันนี้คือแบบมิวรอเพื่อนอย่างเดียวเลย คือแบบว่าอยู่ในป้อมอะไรเงี้ย ฟาร์มคนเดียวก็ไม่ได้แบบอ่อนแอมาก ตัวเนี้ยก็แบบว่าเริ่มมีการแบนแล้วนะ คือแบบว่าแรกๆซื้อมาแม่งไม่มีแบน แต่แบบหลังๆอะแบบเวลาลงแรงอะเริ่มมีการแบน เพราะมันโกงไง ก็หวังว่าคนจะเล่นไม่เป็น <chuckles> อย่าให้มันแบบเป็นตัวที่คนเล่นเยอะเลย ไม่อยากให้โดนแบน เพราะว่ารู้สึกว่าเออสนุกอะ แล้วแรงมันขึ้นเร็วอะ <chuckles> แอบขี้โกง คือเวลาที่มิวจะเลือกเกาะเทคนิคอีกอย่างหนึ่งเลยคือแบบ จะไม่ค่อยเกาะ carry เท่าไหร่บางคนแบบ carry เขาจะติดนิสัยแบบว่ายิงห่างๆไง เออเราก็จะส่วนใหญ่เราจะติดแบบ fighter พวกที่ล้วงเก่งๆแบบพวกฟาร์มอะไรเงี้ยหรือไม่ก็พวกแบบ ถ้าเกาะพวก mage ที่แบบ ไอตัวนั้นอะเดียวชานปะเออที่แบบว่าปล่อยพลังแรงๆนะ โอ้โหแบบ บอกเลยว่าสุด <laughs> โกงสุดๆ สำหรับคนที่แบบว่าเล่นแล้วมาเจอตัวละครตัวนี้นะคะก็ ก็ดูก็แบบว่าเออทำความเข้าใจน้องหน่อยว่าแบบ เวลาที่น้องเกาะแล้วปล่อยอันติอ่ะก็คือแสดงว่าคุณก็แบบ เออมีตัวช่วยเพิ่มขึ้นก็แบบอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแบบ เห็นว่ามีแต่ตัวอ่อนๆแล้ววิ่งหนีนะบางทีอย่างเมื่อกี้ที่มิวเล่นอ่ะ คือมันก็แบบสามารถแบบสู้กับแทงได้เลยถ้าเป็น mage กับ carry ตัวบางๆรวมกันแบบเนี้ยอืมเห็นไหม ตายไหมนี่ไม่ตายเห็นไหมน้องแบบ ฟีดตัวเองได้ แล้วเราก็สามารถมีเวลาที่จะวิ่งไปหาอีกตัวเพื่อเกาะอีก <laughs> แม่งโคตรโคตรเห็บ คือคือแบบว่าข้อดีของมันนะก็คือเหมือนแบบ สมมุติอะว่าเพื่อนแบบว่าเลือดอยู่ติ่งเดียวกำลังสู้อย่างเงี้ยถ้าเราไปช่วยอะโอ้โห แล้วเพื่อนตาย เราสามารถแบบ ยื้ออะยื้อเวลาให้เพื่อนตายช้าลงเพื่อที่จะให้คนอื่นน่ะแบบวิ่งเข้ามาเสริมได้อะแล้วเราก็เกาะคนอื่นไว้
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated. Double kill.
คือตัวเนี้ยบอกเลยว่าแบบเล่นง่ายนะเพราะว่ามิวอะเป็นคนเล่น อะไรที่มันซับซ้อนไม่ได้อะแบบพวกแบบ แอนตาซินหรืออะไรที่มันแบบ ต้องใช้ทักษะเยอะๆอะจะเล่นไม่ค่อยเป็นชอบเล่นพวกที่สายบวกอะแบบว่าแทงค์ไปเลยหรือไม่ก็ mage พวกแบบ ที่มันแบบ แค่ปล่อยไม่ต้องคิดอะไรมากคืออย่างถ้าแอนตาซินเราก็ต้องดูจังหวะดูอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ก็ไม่ค่อยเป็น ชอบเล่นอะไรที่แบบตัวหนาๆ แต่พอมาเจอตัวนี้ก็คือบางแต่ว่าแบบทรงพลัง เนี่ยดูดีทุกคน เนี่ยมิวกด คือตัวเนี้ยมันสามารถฮิวให้เพื่อนได้ด้วยอะ คือสมมติว่าเราเกาะเพื่อนตอนนั้นเลือดเท่าไหร่ คือเพื่อนเลือดลดเราไม่ลด แล้วยิ่งเรากดฮิวเพื่อนก็จะแบบ แล้วก็กดแบบไอเนี่ยล้างสถานะ คือมันก็จะยิ่งทำให้เพื่อนแบบอึดขึ้นเห็นไหมเนี่ย พอกดแบบฮิวกดอะไรมันก็แบบขึ้นสี ขึ้นแบบสีเทามา แล้วใครที่แบบว่ามาเล่นคู่กับน้องแล้วโดนน้องเกาะนะ ก็อยากจะบอกว่า น้องมีตัวป้องกันนะ คือแบบว่าทำให้คุณอึดขึ้นอะ เข้าป้อมเข้าอะไรก็จะแบบสามารถเข้าไปลวงได้ไม่ต้องกลัว เออแต่กลัวหน่อยก็ดี <chuckles> พาวิ่งหนีก็ดีบางทีอะ เขาเห็นว่าเราเกาะมั้ง เขาก็แบบ โอ้โห เข้าใหญ่เลย แล้วแบบตัวเองก็สู้ไม่ไหวอะ เออ เนี่ย ข้อเสียของน้อง วิ่งหนีก่อน <chuckles> อย่าทำหนู เอาพี่จะติด <chuckles> เออ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะ ก็คือ เยอะอะข้อดี <chuckles> ก็คือแบบเวลาสมมติเราวิ่งหนีใช่ไหม แล้วเราแบบใกล้จะโดนละ แล้วมีเพื่อนวิ่งอยู่ข้างหน้า เราแม่งโดดเกาะได้เว้ย แล้วก็แบบว่า แล้วก็พอพ้นปุ๊บเราก็ออกอะไรอย่างเงี้ย ตอนเกาะก็เนี่ยจะกด กดอันติเสร็จปุ๊บ กดป้องกันอีก ป๊าบ นี่เห็นไหม ก็จะแบบ เออ เข้าป้อมยิงอะไรก็จะแบบโหหายห่วง จบไปแล้วฮะชนะแบบใสๆ
ก็ฝากไว้แบบ จริงๆแล้วก็อย่าแบนน้องเลยเพราะว่า
ยังไงก็ลองไปซื้อน้องมาเล่นกันดูนะฮะ
<laughs> เพราะว่าถ้าเราเล่นเป็นเรารู้เทคนิคว่าเขาจะมายังไงเราก็สู้ได้
หนุกมาก
มันไม่ได้แบบว่าโกงขนาดนั้นหรอกทุกอย่างมันเขาทำมา มันก็ต้องมีแบบว่าเออข้อด้อยข้อดีใช่ไหม อย่างสมมติถ้าเราดูแล้วเรารู้เทคนิคว่ามันมาแบบไหนอย่างเงี้ย เออเราก็สู้ได้แหละ ไม่ต้องกลัวน้องอย่าแบนน้องนะ อย่าแบนน้องนะย้ำอย่าแบนน้องสำหรับใครที่หลงเข้ามานะคะ ก็ลองดูคอนเทนต์อื่นๆในช่องมิวได้นะ มิวทำทุกอย่าง <laughs> ไม่ว่าจะเป็นเกม แล้วก็อันนี้เพิ่งเริ่ม แล้วก็มีเกี่ยวกับซึมเศร้านะ มิวรีวิวการไปรักษานะ เผื่อใครที่แบบเครียดๆเนาะ อยากลองไปปรึกษาแพทย์ก็แล้วกลัวๆก็ลองเข้าไปดูได้นะคะ แล้วก็มีรีวิวหนังนะคะ แล้วก็ เอ่อ อะไรอีกวะ ซ่อมบ้าน